ตอนนี้คือขายสี่ประตูดีมากนะ ก็เลยจะมาจัดให้กับสี่ประตูห้าคันนะครับที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะว่ามีคันไหนกันบ้างครับพี่คันแรกเลยครับนิสสันนาวาร่าออกใหม่ประมาณตัวนี้ประมาณ แปดเก้าแสนนะใช่ไหมนะครับให้ดูครับพี่สวยขนาดไหนวันนี้ผมขายแค่ห้าแสนกว่าบาทครับพี่สุดยอดปะเออรู้เรื่องครับจัดไปนี่ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับซุ้มล้อแต่งเต็มทั้งคันกระจกแบบ แอล อี ดี ครับพี่ข้างในเบาะหนังครับโคตรสวยโคตรสุดเลยให้ดูนะครับให้ดูเลขไมล์เดี๋ยวบางคนบอกรถเยอะเนี่ยไมล์สูงหรือเปล่าไมล์สามหมื่นครับพี่ชายนี่ครับลูกค้าบอกว่าข้างหลังมันโล่งอ่ะป๊อปหลังมันโล่งมันวิววิวอ่ะใส่ให้แข็งโป๊ก นะครับผมจัดไปนะครับมีกล้องมองหลังด้วยนะครับคันแรกผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับไปเราไปดูคันต่อไปครับพี่ยี่ห้อที่สองนะครับก็คือนี่ครับยี่ห้อ mazda พี่และตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้โคตรสุดครับอยู่แล้วออกใหม่เก้าแสนเกือบล้านเหมือนเดิมครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่บอกเหลือห้าแสนกว่าบาทครับสุดยอดปะโอ้โหนะครับผมนะโคตรสุดโคตรสวยพี่สเกิร์ตรอบคันอีกแล้วครับเป็นตัว Elite จากโรงงานเลยนะหล่อตั้งแต่กำเนิดครับพี่เออสี่ประตูครับจัดไปต้องขอย้ำนะครับว่าทุกคันนะผ่อนหลักพันไม่ถึงหมื่นสักคันเลยเป็นไงสุดยอดไหมนะครับและสามคนแรกนะที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาว่าอะไรก็ได้นะแต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คอมเมนต์เลขสามเข้ามานะพี่นะจัดไปครับพี่กับโปรสามอย่างนี้ที่พี่จะได้ไปอย่างแรกคือไม่ว่าออกคันไหนก็ตามผมให้เงินคืน ห้าหมื่น วันรับรถ โอเคไหมนะครับอย่างที่สองครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งปีไปเลยพี่ เหลือ ห้าหกพัน ทุกคันนะเหลือ ห้าหกพัน หมดเลยวันนี้ และอย่างสุดท้ายครับผมเติมน้ำมันให้ฟรีตลอดทั้งปีด้วยพี่ ว้าวต่อไปก็สี่ประตูอีกแล้วครับพี่ออโต้อีกแล้วด้วยนะครับผมยกสูงอีกแล้วเป็นไงครับพี่โอ้คันนี้ยิ่งสุดครับรถปีเดียวไม่สองหมื่นครับจากแปดเกือบเก้าแสนเหลือเพียงห้าแสนกว่าบาทครับพี่โอ้โห สุดยอดนะครับผมนะให้ดูภายในครับมีจอนะครับไมล์สองหมื่นพี่คุ้มขนาดนี้หาที่ไหนครับแต่ไม่ใช่เพราะไอสับในออโต้นะ นี่ครับไปดูด้านหลังครับพี่เป็นไง นะเออนี่มีกล้องมองหลังด้วยและนาทีทองสุดท้ายนะครับคนแรกนะที่ติดต่อเข้ามาแล้วพิมพ์ว่าปอไอสุดยอดนะครับเลือกมอเตอร์ไซค์เลยหนึ่งคัน ยังไงเจออะไรแถมหมดอะจังหวะนี้นะครับไปไปกันต่อครับพี่ จัดกันแบบต่อเนื่องครับมากันต่อที่รีโวนะโอ้โหเป็นไง รีโวก็ได้ครับให้ดูครับพี่สี่ประตูยกสูงรีโวยังจัดกับเขาเลยออกใหม่แปดเก้าแสนเหมือนเดิมครับผมอ่ะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นรีโวเหลือห้าแสนกว่า ห้าแสนกว่าครับพี่ยกสูงสวยๆไปเลยให้ดูสภาพครับ สวยปิ๊งสวยปิ๊งเออนะครับบางคนบอกเฮ้ยมันรถขนาดนี้รถมีปัญหาหรือเปล่าการันตีทุกคันนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่สักคันอะไรที่พี่กลัวในรถมือสองผมซื้อคืนได้หมดเลยไม่ต้องกลัวครับซื้อรถผมรถมันมีการประกันนะครับแล้วคันต่อไปของเราครับพี่นี่เลยครับพี่มิตซูบิชิไททันครับโคตรสุดอีกแล้วไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคตรสวยครับพี่นะเป็นไง คันนี้ปุ่มสตาร์ทเบาะหนังดำสวยมากครับนะปุ่มสตาร์ทครับเบาะหนังโคตรสวยพี่สีดำสวยมากย้ำว่าสวยมากสวยสุดๆครับพี่คันนี้ก็เหมือนกันครับขายไปที่ ห้าแสนกว่าบาทเหมือนกันนะครับผมเป็นไงนะครับและสุดท้ายของเรานะครับผมกับนี่นะครับ Ford Ranger โคตรสวยโคตรสุดครับออกใหม่ เก้าแสนเกือบล้านเหมือนกัน ก็ให้อยู่ที่ ห้าแสนกว่าบาทนะครับจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ให้เลยเป็นไงกันบ้างครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับสามเหลี่ยมออโต้หรือป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้และใครที่สนใจโปรโมชั่นของผมนะฮะกับโปรป๊อปคุ้มคูณสามออกรถทุกคันนะครับคืนเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท สอง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งปี สาม จ่ายค่าน้ำมันให้ตลอดทั้งปีนี้นะครับขับฟรีไปเลยน้ำมันผมจ่ายให้นะครับผมนะสุดยอดละ เงื่อนไขนี้ให้เฉพาะสามคนแรกนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เลยก็ได้แต่ถ้าคิดไม่ออกคอมเมนต์เลขสามเข้ามานะครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากครับเบอร์โทรลืมบอกนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หรือ add ไลน์ไปที่ แอท พี โอ พี เค นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลือกคุณภาพเลือกความค่า
เลือกสามเหลี่ยมออโต้
อืม